สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำยอดยาสมุนไพรให้คุณคุณสักตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็คือ ตำลึงนะครับ หรือว่าเถาตำลึงนั่นเองนะครับ ในตำรายาสมุนไพรเราบอกว่าตำลึงเนี่ยเถาตำลึงเอามา หยอดตานะครับ ผสมน้ำหยอดตา แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำนะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้เราไม่รู้จักการ ทำยาอย่างแท้จริงเนาะ แล้วก็หรือเอามาต้มน้ำชงดื่ม ก็จะให้สรรพคุณในการบำรุงดวงตาเนาะ อันนี้เราก็รู้ๆอยู่นะว่าไอ้เขาเรียกอะไรอะ ตำลึงอะตัวใบตำลึงเนี่ยมีธาตุเหล็กเยอะ มีวิตามินเอเยอะ คนก็ไปต้มใส่หมูบะช่อกินไง บำรุงสายตา ตำรายาไทยเราว่าอย่างนี้นะครับ เถาของตำลึงคืออะไร ไอ้ใบที่เรา เอามากินน่ะ ไม่ใช่เถานะครับ เถาก็คือต้นของมันนะครับ ต้นของมัน เนี่ยอันนี้ผมให้ดูนะครับ นี่คือต้นของมันที่เรา เป็นต้นยาวๆอ่ะแข็งๆอ่ะก่อนจะเป็นใบนะฮะ ไอ้ต้นของมันเนี่ยพอเราเอามาสับตากแห้ง เราก็จะได้ยา เถาตำลึงเนี่ยเอาไว้ต้มนะครับ จริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยที่ ดีส่วนหนึ่งก็คือรากนะครับ รากนี่เป็นสุดยอดยาของเขา แต่ว่า รากมันหายาก เดี๋ยวจะพูดเรื่องรากตอนตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือต้น ต้นเนี่ยก็เอามาสับแล้วก็ตากแห้งนะครับ ตากให้แห้งสนิท นะฮะ มันก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ คือต้นเล็กเนี่ยมันจะยาก เพราะว่าถ้าคุณไปฝานบางๆนะฮะ มันจะหักกรอบในเวลาเราเก็บนานๆนะครับ แล้วก็การทำยา จากเถาตำลึงเนี่ยยากอย่างหนึ่ง เพราะว่านอกจากมันจะกรอบง่ายแตกง่ายแล้วก็ มันยัง เป็นมอดง่ายนะครับ เวลาเราซื้อเนี่ยส่วนมากจะเป็นลา ถ้าเราเป็นลาแล้วก็เป็นมอด ถ้าเราซื้อจาก เว็บไซต์เจ้าดังอะไรนะครับ แอปเจ้าดังอะไรเงี้ยเป็นก็ยาก ผมแนะนำให้คุณคุณทำเองนะครับ จองไว้เลย เจอต้นตำลึงขึ้นเนี่ยนะครับ จองมันอายุหนึ่งปี สองปี สามปี ให้มันอายุมากๆยิ่งดีนะครับ เกินหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ จะยิ่งให้สรรพคุณทางยาดี เอามาต้มน้ำชงดื่มทุกวันจะใส่น้ำชากาแฟน้ำร้อนอะไรก็เรื่องของคุณนะ ทีนี้ผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเถาแก่มาก อันนี้อายุแปดปีนะครับ คุณคิดดู แปดปีเนี่ยมันโตได้แค่เท่านี้เองนะครับ ประมาณเหรียญสิบบาทนะครับ ลำต้นวงรอบลำต้นมัน มันโตได้แค่นี้เอง แล้วก็รากมันมีให้ไม่เยอะ ถึงรากมันจะสรรพคุณดีกว่าทั้งต้นแล้วก็ใบก็ตามนะฮะ ก็อันนี้ผมไปเอามาไงจากบ้านญาติเถาแปดปีนะครับ ก็มาต้ม ไอ้ตัวทีเอามา หั่นแล้วก็มาตากจนได้ที่ ทีนี้ส่วนตัวผมนะ เขาบอกว่าเถาตำลึงเนี่ย บำรุงสายตาผมกินมาตั้งนานไม่บำรุงเลยนะครับ สายตานะครับ กับบำรุงความเต่งตึงของใบหน้านะครับ ทำไม บำรุงความเต่งตึงของใบหน้า เพราะว่าชาวบ้านเขาชอบมาถามผมไง ประมาณว่าไปโบท็อกที่ไหน ทำไมหน้าใสกระจ่างจัง เราก็บอกเขาว่าเรากินตำลึงเนี่ยครับ กินมาเป็นหลายปีแล้วนะ กิน สองสาม ปีแล้วนะครับ ก็กินมาทุกวัน ใส่กาแฟมั่ง ใส่ชาร้อน ใส่น้ำร้อนมั่ง กินไปตลอดวันนะครับ ก็ถ้าเป็นผม ผมก็จะชงประมาณอย่างเงี้ย หนึ่ง หนึ่งก้านนะครับ หรือประมาณอย่างเงี้ย ต่อหนึ่งแก้วกาแฟนะครับ ก็ชงน้ำร้อนกินทั้งวัน พอหมดวันก็เททิ้งไปประมาณนี้ นี่คือวิธีกินของผมนะครับ คุณคุณลองไปทำดูกันนะครับ มัน บำรุงใบหน้าเรา บำรุงผิวพรรณเราได้ดีนะครับ แล้วก็ตามตำราโบราณว่า บำรุงสายตามันจะดีจริงหรือเปล่าไม่ทราบ ต้องให้คุณคุณช่วยกัน ไปลองดู เพราะสำหรับผมไม่ได้ผลสายตาได้ผลใบหน้านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า วิตามิน เอ ในตำลึงเนี่ย ผมคิดเอาเองนะ มันเป็นวิตามิน เอ ที่ยังไม่ถูกสกัด พอเราใส่น้ำร้อนเนี่ย มันก็ไปสกัดนะครับ สารที่บำรุงผิวหน้าเรามีอะไรอะ เรตินอลไง เรตินอล พวกเนี้ยนะครับ ซึ่งเขามาทำครีมเยอะแยะไป นะ ลองไปดูแล้วกันครับว่าบำรุงสายตาคุณไหม แต่สำหรับผมบำรุงใบหน้า บำรุงผิวพรรณดีมากๆ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ